อืม กลัวมึง ไป <laughs> มันอยู่ใกล้ต้นน้อยหนา โอ้โหเดินมาอยู่ใกล้ๆ ตกใจหมดเลย มึงไม่แอบอยู่นี่เอง อยู่ใกล้ประมาณนี้นะ เนี่ยลักษณะเป็นอย่างนี้นะ ฟันมันน่ากลัวมาก อืม ดูเล็บนี่ เล็บมันก็น่ากลัวนะคมนะ มันถึงชื่ออีกัวน่า อีกัวน่าอีน่ากลัว <laughs> มันไม่ค่อยกลัวคนนะ ก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ย ถ่ายใกล้ ไปดิ ไปดิ อยู่ประมาณนี้นะ ผมอยู่ใกล้ๆนะประมาณ สองเก้า มันยังไม่หนี ไป เดี๋ยว เอาไม้มา เอาไม้มาตีมันหน่อย มันจะไปหรือเปล่า นี่ไม้ <laughs> สู้เหรอ แม่ มันไปเฉยเลย ไปเลย ไป ไป มันลงน้ำได้นะมันอยู่ในน้ำได้ <laughs> อีกัวน่า อีน่ากลัว โอเคครับ